วันนี้ เริ่มนะ อ๋อ blue screen แก้หน่อยแก้ blue screen หน่อย <coughs> เริ่มทุกเสี้ยววินาที ทุกอย่างไม่เที่ยง อย่ายึดมั่นถือมั่น ต้องพร้อมรับ พร้อมปรับ พร้อมเปลี่ยนตลอดเวลา สมบูรณ์และทันใช้ ดีที่สุด พล่องแต่ทันการ ดีกว่าสมบูรณ์แต่ไม่ทันใช้ สมบูรณ์แต่ไม่ทันใช้ ไม่มีประโยชน์อะไร เร็วและพล่อง แล้วเกิดผลดีมากกว่าผลเสียนั่นดีแต่เกิดผลเสียมากกว่าผลดี นั่นไม่ดี ช้าและสมบูรณ์แล้วเกิดผลดี มากกว่าผลเสียนั่นดีแต่เกิดผลเสีย มากกว่าผลดี นั่นไม่ดี เย่เย่เย่ ดีใจจังไม่ได้ดังใจ วิบากหมด กิเลสตาย ได้กุศล แย่แย่แย่ สวยแน่เรา เอาแต่ใจ วิบากเพิ่มกิเลสพอกงอกอกุศล เย่เย่เย่ ไม่หวั่นไหวใจเป็นสุข ใจที่เป็นสุข สุขที่สุดในโลก ใจที่เป็นทุกข์ ทุกข์ที่สุดในโลก ให้ แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้ ให้ แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้ ให้ แล้วคิดที่จะไม่เอาอะไรจากใครให้ได้นะ วันนี้สลกธรรมเราเอาประมาณนี้ก่อน นะเราขยายความแต่ละอันแต่ละอันสั้นๆสักนิดนึงเนาะตั้งแต่เรากล่าวมาเลยนะ ไหนๆก็เอาสโลกธรรมนี้ขึ้นมาแล้วนะบททบทวนธรรมนะตั้งแต่ข้อที่56ถึง61นะวันนี้เราก็ทบทวนธรรมกันแล้วแต่เหตุปัจจัยมันจะได้ทบทวนตรงไหนตรงไหนเนาะแต่ละวันแต่ละวัน ก็ทบทวน นะบททบทวนธรรมปัญญาพาพ้นทุกข์ นะที่สร้างความผาสุกที่แท้จริงนะให้กับชีวิตนะ เป็นคัมภีร์ชีวิตพาพ้นทุกข์นะท่านใดสนใจก็ สั่งซื้อได้นะเล่มละ10 บาทนะ165 ข้อนะ165 กะรัตนะ เล่มละ10 บาทนะ นะทาง ตลาดวิถีธรรม เฟซบุ๊ก ตลาดวิถีธรรมหรือนะสวนป่านาบุญทุกสาขานะเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมเรานะก็ถ้าได้สนใจก็เชิญ นะ ทุกเสี้ยววินาทีนะทุกอย่างไม่เที่ยง นะทุกอย่างไม่เที่ยง นะมันจริงๆนะ ชีวิตนี่มันมีกุศลอกุศลออกฤทธิ์ตลอดเวลา มันไม่มีอะไรเที่ยงเลยนะ ชีวิตแต่ละชีวิตนี่ผลที่ชีวิตแต่ละชีวิตได้รับเกิดจาก การกระทำในอดีตส่วนหนึ่งกับปัจจุบันส่วนหนึ่งสังเคราะห์ร่วมกันนะเป็นวิบาก นะ วิบากดีร้ายในอดีตส่วนหนึ่งกับปัจจุบันส่วนหนึ่งสังเคราะห์ร่วมกัน นะชีวิต แต่ละชีวิตนั้นผลที่ชีวิตแต่ละชีวิตได้รับนะเกิดจาก นะการกระทำ นะหรือวิบากกรรมการกระทำจะสั่งสมเป็นวิบากกรรมนะ วิบากกรรมในอดีตส่วนหนึ่งกับในปัจจุบันส่วนหนึ่งร่วมกัน ซึ่งวิบากกรรมเนี่ยมันเกิดจากการกระทำ พระพุทธเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่37ข้อที่ 1698 ว่าทุกการกระทำ จะให้ผลใน วินาทีที่เราทำนั้นส่วนหนึ่งช่วงเวลาต่อไปส่วนหนึ่ง นะชาติอื่นๆสืบไปส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราทำอะไรในอดีตก็จะได้รับผลส่วนหนึ่งชาติต่อมาส่วนหนึ่ง ชาตินี้ส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่ง เราทำอะไรในปัจจุบันก็จะได้รับผลในปัจจุบันส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่ชีวิตเราได้รับในปัจจุบันคือผลจากการกระทำในอดีตส่วนหนึ่งกับปัจจุบันส่วนหนึ่งร่วมกันนะรับผลแล้วก็หมดไปอดีตกับปัจจุบันก็สังเคราะห์ร่วมกันอีกนะรับผลแล้วก็หมดไปอดีตส่วนที่เหลือกับปัจจุบันก็สังเคราะห์ร่วมกันอีก รับผลแล้วก็หมดไปอยู่อย่างนั้นนะ พลังวิบากดีก็สร้างผลดีให้กับชีวิตเรา พลังวิบากร้ายก็สร้างผลร้ายให้กับชีวิตเรานี่คือสัจจะเป็นเช่นนี้ <coughs> นะ ก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันไม่เที่ยงอ่ะนะทุกเสี้ยววินาทีทุกอย่างไม่เที่ยง นะเอาแน่ไม่ได้หรอกไม่เที่ยงหรอก นะ อย่ายึดมั่นถือมั่น นะต้องพร้อมรับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลานะ ไม่เที่ยงจริงๆนะ แต่ละเสี้ยววินาทีเนี่ย